เอาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้สื่อทางญี่ปุ่นนั้นตีข่าวแล้วนะครับว่านักเตะไทยคนนี้กำลังจะไปเล่นที่เจลีกในโอกาสข้างหน้า แน่นอนนะครับ แอดมินเคยเสนอไปแล้วนักเตะคนนี้ ไม่ใช่ใครเลยนะครับก็คือธีรพัฒน์ปรือทอง ซึ่งเป็นนักเตะของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด แล้วก็ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยจะส่งไปฝึกซ้อมที่คอนซาโดเลซัปโปโร และการที่ธีรพัฒน์ปรือทองไปครั้งนี้คือไปครั้งที่สองแล้วนะครับ เขาเคยไปมาครั้งหนึ่งแล้ว ไปอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ฝึกซ้อมกันที่นั่นแล้วก็กลับ ในโครงการของคอนซาโดเลซัปโปโรที่คัดเลือกเยาวชนแล้วธีรพัฒน์ปรือทอง เป็นคนเดียวที่ชนะเลิศแล้วก็ส่งไปที่นั่น แต่ตอนนี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะส่งไปอย่างเป็นทางการ เพราะว่าจะส่งไปอยู่กับคอนซาโดเลซัปโปโรไปซ้อมที่นั่นเป็นเวลาถึงหกเดือน หกเดือนนี้ก็อยู่ในช่วงที่เจลีกนั้นมีฤดูกาลพิเศษขึ้นมา แล้วทางสื่อญี่ปุ่นนั้นจับจ้องเลยนะครับกับธีรพัฒน์ปรือทอง เพราะว่าเขาได้มองเห็นความเปลี่ยนแปลงของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากที่มาซาทาดะอิชิอิมาคุมทีม การที่ส่งธีรพัฒน์ปรือทองไปเนี่ยไปซ้อมเนี่ยเมื่อไปซ้อมแล้วถ้าเกิดว่าเข้าตาทางคอนซาโดเลซัปโปโรสื่อญี่ปุ่นบอกว่าอาจจะมีการเซ็นสัญญาในระยะสั้นๆก็คือหกเดือนนี่แหละ นั่นเท่ากับว่าคอนซาโดเลซัปโปโรจะได้ธีรพัฒน์ปรือทองเป็นนักเตะของเขาในช่วงเวลาระยะสั้นๆแล้วสามารถที่จะลงเล่นได้อีกด้วย แอดมินก็เลยขอเสริมตรงนี้ว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าได้เซ็นสัญญาเนี่ยธีรพัฒน์ปรือทองจะได้ลงเล่น ถ้าถามว่าเอ๊ะทำไมแอดมินคิดแบบนั้นว่าธีรพัฒน์ปรือทองจะมีโอกาสได้ลง ก็ต้องพูดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันเลยนะครับว่าทางคอนซาโดเลซัปโปโรเนี่ยผู้จัดการทั่วไปคือเรวจิคาวาอิได้มาพูดถึงฤดูกาลพิเศษนี้ และมีความพึงพอใจในการเสริมทัพของคอนซาโดเลซัปโปโรที่สำคัญก็คือว่าเขาได้พูดถึงว่าฤดูกาลนี้จะให้โอกาสนักเตะเยาวชนต่างๆที่อยู่ในทีมนั้นได้มีโอกาสลงไปสัมผัสเกมเพื่อจะฝึกนักเตะพวกนี้เป็นกำลังต่อไปในฤดูกาลข้างหน้า ถ้าพูดแบบเนี้ยก็ต้องโยงกลับมาว่าถ้าธีรพัฒน์ปรือทองได้ฝึกกับคอนซาโดเลซัปโปโรแล้วเข้าตา มีโอกาสได้เซ็นสัญญาอยู่กับสโมสรชั่วคราวแบบเนี้ยมันจะทำให้ธีรพัฒน์ปรือทองได้มีโอกาสลงไปสัมผัสเกมที่คอนซาโดเลซัปโปโรนั้นจะมีการแข่งขันตามที่ผู้จัดการทั่วไปของคอนซาโดเลซัปโปโรได้บอกไว้ว่าจะให้โอกาสนักเตะเยาวชนพวกเนี้ยได้ลงไปสัมผัสเกม อาจจะมีพวกซีเนียร์นั้นคอยคุมอยู่ด้วย นี่คือสิ่งที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้ว่าถ้าโอกาสข้างหน้าธีรพัฒน์ปรือทองมีโอกาสไปซ้อมแล้วทำผลงานได้ดี มันก็มีโอกาสได้ลงเหมือนกัน น่าจับตาเลยนะครับกับธีรพัฒน์ปรือทอง แต่สิ่งสำคัญที่ทางสื่อญี่ปุ่นได้พูดถึงน่าสนใจเลยนะครับที่ทางสื่อญี่ปุ่นพูดถึง บี จี ปทุมยูไนเต็ดว่ามีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น แน่นอนตั้งแต่มาซาทาดะ อิชิอิมาเป็นโค้ชให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยทางสื่อญี่ปุ่นมองว่า บี จี นั้นมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้นำเข้านักเตะญี่ปุ่นมาร่วมทีมหลายคนเลย ที่สำคัญทางสโมสรนั้นให้ความสำคัญกับนักเตะเยาวชนเป็นหลัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการพัฒนานักเตะโดยการที่จะให้นักเตะแต่ละคนนั้นมีโอกาสได้ลงเล่นถึงแม้จะไม่ได้ลงเล่นในสโมสร ก็จะให้สโมสรนั้นยืมตัวไปเพื่อจะมีโอกาสได้ลงเล่น แต่ทางสื่อญี่ปุ่นได้มองเห็นอย่างหนึ่งก็คือว่าทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนอกจากจะพัฒนานักเตะเยาวชนแล้ว ยังใช้การพัฒนาโดยการที่จะส่งนักเตะไปพัฒนาในลีกนอก ก็อาจจะมองตรงที่ธีรพัฒน์ปรือทองนั้นมาซ้อมกับคอนซาโดเรซัปโปโรแต่ที่ผ่านๆมานั้น บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ส่งนักเตะต่างๆ มาเล่นในเจลีกมาซ้อมในเจลีก ถ้าพูดถึงเมื่อก่อนเนี่ยมีเยอะแยะเลย ถึงแม้จะได้ลงหรือไม่ได้ลงเนี่ยก็ส่งนักเตะพวกนี้ให้มีโอกาสพัฒนาในลีกนอก นี่คือสิ่งที่ทางญี่ปุ่นมองไว้ว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะใช้วิธีแบบนี้ในการที่จะพัฒนานักเตะกลับเข้าสู่สโมสร โดยการส่งไปเล่นในลีกนอก ถ้ามองกันดีๆเนี่ยเราจะเห็นตั้งแต่แพทริกกูสตาฟสันส่งไปนาราครับชนภัทรบัวพันธ์ไปเล่นในเจลีก แล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะครับ เอกนิษฐ์ปัญญาเรินศักดิ์วงกรพวกนี้จะลงไม่ได้ลงแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ไปซ้อมอยู่ที่นั่น เป็นสิ่งที่ทางสื่อญี่ปุ่นนั้นจับจ้องอยู่ พอมาซาทาดะ อิชิอิมาคุมทีมนี้ก็จะนำเข้านักเตะญี่ปุ่นมารวมกระทั่งนักเตะที่ไปฝึกจากเจลีกจากลีกนอกมา ก็จะมาผสมผสานทางสื่อญี่ปุ่นก็จะมองกันแบบนี้ว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะใช้การพัฒนาแบบนี้เพื่อความยั่งยืนต่อไปในอนาคต เขาถึงคอยจับตากับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ในส่วนของสุภโชคสารชาติต้องพูดกันนิดนึง ทางครอบครัวนั้นบอกว่าได้เดินทางไปที่ญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว เพื่อจะไปร่วมงาน Kick Off สองพันยี่สิบหก คืองานที่สโมสรนั้นพบปะกับแฟนบอลของสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรจะจัดกันในวันพรุ่งนี้วันที่ เก้า นี่แหละ แต่ว่าวันที่ แปด นี้จะมีการที่จะแนะนำนักเตะใหม่ของคอนซาโดเรซัปโปโรให้กับแฟนบอลได้ทราบ พอเข้ามาใหม่อยู่ประมาณ สามสี่ คนรวมกระทั่งนักเตะเก่าที่ดึงมาจากสโมสรอื่นที่ให้ยืมตัวไป ในงาน Kick Off สองพันยี่สิบหก ของคอนซาโดเรซัปโปโรนี้จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยก็ สิบเก้านาฬิกาที่ประเทศญี่ปุ่น โดยจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายรวมกระทั่งมีการแนะนำนักเตะทั้งหมดของคอนซาโดเรซัปโปโรมีการพูดคุยพบปะแฟนบอลรวมกระทั่งบทสัมภาษณ์ต่างๆ มีกิจกรรมการแสดงต่างๆพวกนี้ก็ทั่วๆไปเหมือนกับสโมสรต่างๆของเจลีกที่จะมีการพบปะแฟนบอลถือว่า เป็นงานสำคัญของแต่ละสโมสรเลยคอนซาโดเลซัปโปโรจะจัดการในวันพรุ่งนี้ และก็เชื่อว่าสุภโชคสารชาตินั้นก็จะอยู่ในงานนี้ด้วย น่าจับตากับคอนซาโดเลซัปโปโรในฤดูกาลนี้ที่สำคัญสุภโชคสารชาติยังอยู่กับสโมสร สัญญาอีก สอง ปี เป็นงานท้าทายอย่างหนึ่งก็คือว่ามีการเปลี่ยนโค้ชใหม่ แล้วทางผู้จัดการบอกว่าจะให้นักเตะพวกเยาวชนนักเตะที่อยู่กับทีม ฝึกซ้อมอยู่นี้จะได้มีโอกาสได้ลงเนี่ยจุดประสงค์ก็คือว่าจะดูศักยภาพของแต่ละคนเพื่อจะคัดเลือกในฤดูกาลปกติทั่วไป ก็คงจะลงมาแล้วก็มีพวกซีเนียร์นั้นคอยคุมอยู่ด้วย เพราะว่ามันก็มีแค่แพ้ชนะเท่านั้นไม่มีการเลื่อนชั้นตกชั้น ก็จะเป็นการฝึกนักเตะในฤดูกาลนี้อีก หก เดือนถือว่า น่าจับตากับสุภโชคสารชาติเลยนะครับว่าจะมีโอกาสในคอนซาโดเลซัปโปโรฤดูกาลนี้อย่างไร เพราะว่าเปลี่ยนโค้ชใหม่อีกด้วยเป็นโค้ชญี่ปุ่น ถามว่ามันต่างไหมกับโค้ชญี่ปุ่นที่ผ่านมา อ่ะ แอดมินยกตัวอย่างไดกิอิวามาสะ ไดกิอิวามาสะนี้รู้จักสุภโชคสารชาติมาก่อนนะครับ เพราะว่าเขาเคยเป็นนักเตะอยู่ที่ บี อี ซี เทโรในสมัยนั้น แล้วสุภโชคสารชาติยังเป็นนักเตะเยาวชนกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไดกิอิวามาสะเนี่ยเคยเป็นโค้ชให้กับคาชิมะแอนเลอร์ แล้วตอนนั้นคอนซาโดเลซัปโปโรอยู่ใน เจ วัน ก็มีการปะทะกับคาชิมะแอนเลอร์ด้วยไดกิอิวามาสะก็จะเห็นสุภโชคสารชาติอยู่ในทีมด้วย พอไดกิอิวามาสะคุมทีมคอนซาโดเลซัปโปโรสุภโชคสารชาติก็ได้มีโอกาสได้ลงให้กับทีมอีกด้วย ส่วนอีกคนหนึ่งคือชิโงะชิบะตะนี้เป็นโค้ช ยู สิบแปด ของคอนซาโดเลซัปโปโรก็คืออยู่ในสโมสรก็รู้จักนักเตะทั่วไปในสโมสรอยู่แล้ว ก็รู้จักสุภโชคสารชาติ เพราะฉะนั้นเวลาเข้ามาคุมทีมเนี่ยสุภโชคสารชาติก็เลยได้รับโอกาสตรงนี้ด้วย แต่ถามว่าแล้วเคนตะคาวาอิล่ะโค้ชคนใหม่ที่มาจากซังงันโทสุจะรู้จักสุภโชคสารชาติหรือไม่ แอดมินก็ต้องบอกว่าก็ต้องรู้จักแน่นอนเพราะว่าโค้ชต่างๆที่อยู่ในเจลีกเนี่ยต้องปะทะกันหลายสโมสรแล้วก็จะจับตานักเตะที่โดดเด่นอยู่ในสโมสรถามว่าแล้วสุภโชคสารชาติโดดเด่นได้อย่างไร ก็อย่าลืมนะครับว่าตอนอยู่ใน เจ วัน นั้นคอนซาโดเลซัปโปโรเคยปะทะกับซังงันโทสุภายใต้การคุมทีมของเคนตะคาวาอิมาแล้ว และที่สำคัญก็คือว่าสุภโชคสารชาติเป็นคนยิงซังงันโทสุอีกด้วยรวมกระทั่งแอสซิสต์อีกด้วยที่ผ่านมาที่คอนซาโดเลซัปโปโรเจอกับซังงันโทสุเพราะฉะนั้นต้องเข้าตาเคนตะคาวาอิอยู่แล้วนี่ในฐานะที่แอดมินมองนะครับที่แอดมินวิเคราะห์อยู่ก็คงอาจจะได้รับโอกาสในฐานะที่เป็นนักเตะเก่าและก็นักเตะซีเนียร์เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อไปว่าฤดูกาลพิเศษนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวแอดมินจะเอาภาพต่างๆในงาน Kick Off สอง พันยี่สิบหก ของคอนซาโดเรซัปโปโรมาให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งคอยติดตามกันนะครับ